มวยที่ออกกันนี่ก็คุณภาพเหมือนกันนะครับเล่นเล่นกันเจ็บๆเลย ยกนี้ออกมาชนเร็วขึ้นแล้วโรโบคอปเบียดปล้ำใน น้ำพุต้องพยายามไล่แขนแล้วก็ใช้ความเก๋านี่นะครับบิดเหลี่ยมลงไปอีกครับเอาถ้าเบียดไม่ติดปล้ำไม่ได้นี่ก็เหนื่อยนะครับ
ดูครับโรโบคอป
เนี่ยเล็กกว่าแต่อาศัยเหลี่ยมพี่
ก็เก๋ากว่าแล้วครับกระดูกดีกว่าแต่ว่าดูโรโบคอปครับแม่มาถึงตรงนี้ครับแม้ว่าจะยกสามครึ่งทางแต่ว่ายังวัดอะไรไม่ได้แล้วครับสิ่งที่ชัดเจนคือความเก๋าเกมครับจังหวะหลักเหลี่ยมของน้ำพุนี่ดูชัดเจนกว่าแต่ว่าดูครับโรโบคอปหัวจิตหัวใจไม่เป็นรองครับดูครับแข้งขวาโดนไปหลายแข้งแต่ว่าไม่สนใจครับใช้ความแกร่งใช้หัวใจพยายามจะบดบี้วงในต้องดูครับว่าจะทำได้หรือไม่ครับคุณเอก
น้ำพุพยายามเตะแล้วถีบครับ อาศัยลูกเตะหัวเข้าบ้านครับส่วนโรโบคอปเนี่ยใช้ลูกขยันเนี่ยลีเดินลุยอย่างเดียว
น้ำพุนี่อาศัยจังหวะนะครับออกแข้งแล้วก็คาไว้ดูทรงมวยได้เปรียบแต่ความแข็งแรงนะครับจะเป็นอย่างไรเท่านั้นอยู่ที่การยืนระยะเอาเริ่มจะบิดได้ตีได้แล้วนะครับตอนนี้เบียดเข้าไปโรโบคอปต้องท้าชนอย่างเดียว
แรงขึ้นมาเรื่อยๆครับโรโบคอปครับแต่ว่าดูครับจุดเด่นของน้ำพุครับก็ยังทำได้ดีครับจังหวะเหลี่ยมแล้วครับ กักสุดท้ายจังหวะสุดท้ายจังหวะโชว์กรรมการนี่น้ำพุทำได้ครับแต่ว่าความพยายามของโรโบคอปครับ ยังไม่จบยังไม่สิ้นสุดครับยังเปิดเกมลุยบทบี้ขยี้ในแล้วครับใช้ความใหญ่
ด้วย ด้วยความเก๋าเลยครับหมายจังหวะขาลอยนี่แกบิดเหลี่ยมเทเหลี่ยมเททิ้งเลยครับน้ำพุครับเมื่อสักครู่เตะเข้าไปเฉี่ยวใบหน้าเลยนะครับจังหวะนี้วงในทำได้ไม่ได้ครับยกมาขวางเอาไว้ครับน้ำพุครับ
นี่ครับ
ก็เปลี่ยนจากเขาเป็นต่อยต่อยขวาต่อยซ้ายแทนครับแล้วก็วงในดูพี่ปิดโอกาสเลยครับล็อกคอไว้ตีลำบาก
โอ้โหดูว่าชกแบบสบายจริงๆนะครับไม่ ไม่เก่งนะครับออกอาวุธนี่เป็นธรรมชาติเลยครับน้ำพุขยับขยับแล้วก็มีแข้งขวานี่แทงขวาโอ้โห
อื มนี่ครับ
โอ้โหดูครับโรโบคอปนี่ต้องพยายามเบียดเบียดให้ยุบให้ได้นะครับ จะชนะก็ตรงลูกใหญ่ลูกยุบนี่เลยครับจะยุบหรือเปล่าครับน้ำพุเพราะว่าน้ำพุวันนี้เขาก็บอกว่าเตรียมตัวมาดีหวังจะแจ้งเกิดนะครับ
โจทย์เดียวของโรบคอปตอนนี้คือหายใจลดต้นคอครับเดินเข้าหาต่อครับ จิ้มหมัดขวามาก่อนน้ำพุครับโรบคอปเดินเข้าไปไม่ต้องสนใจหน้าอินหน้าพรมครับต่อยหมัดขวาวงในจับได้ตีไม่ตีครับเสียบเข่าซ้ายน้ำพุตีคืนแล้วโหนเอาไว้เลยครับ
นี่แหละครับแม่เกมตามภาพครับทางด้านของน้ำพุนี่คุมเกมได้ครับแต่ว่าโรโบคอปนี่ยังไม่มีใครหยุดเขาได้แล้วครับยังเดินต่อเนื่องครับครับขยับเข้าไปนี่คือแผนของเขาแล้วครับทีมงานนี่รู้ดีอยู่แล้วครับว่าเกมจะต้องเป็นแบบนี้ครับ
โอ้โห
หลักเหลี่ยมกระดูกนี่เสียเปรียบครับแต่ว่ายังยังมีหัวใจครับ
มาโดนล็อกล่างแล้วก็เททิ้งอีกแล้วนะครับเอาโรโบคอปไม่สนนะครับต้องพยายามชนเข้าไปทำอย่างไรก็ได้นะครับให้เก๋าเกมมวยเก๋าเกมอย่างน้ำพุนี่ยุบให้ได้เบียดเข้าไปเอาต่อยหมัดโอ้ทำท่าไม่ดีเหมือนกันแล้วครับตอนนี้เบียดเข้าไปปล้ำตีน้ำพุจะยุบจะย่นหรือเปล่านะครับโดนบทหนักๆแบบนี้ครับ
อ้าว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  แม่ช่วงปลายปลายเริ่มเห็นแล้วครับเริ่มเห็นสัญญาณแล้วครับว่ามีแผ่ว
เอาละครับมาตามกันต่อในยกที่สี่นะครับโอ้โหในช่วงพักยก โรโบคอปนี่ทีมงานบอกให้ชนอย่างเดียวเดินให้เร็วนะครับเขาหมดแล้วเขาหมดแล้วมาดูว่าจะหมดจริงหรือเปล่าน้ำพุอ้าวปล้ำได้นะครับโอ้มีศอกคอยสกัดเอาไว้ดูตั้งกำแพงไว้ด้วยครับโอ้โหเอาแล้วครับแบบนี้สนุกแน่ครับ
อ่ะเดินนะเดินแน่ครับโรโบคอปครับแต่น้ำพุจะต้านไหวไม่ไหวครับความใหญ่ความแรงของรุ่นน้องครับ แข้งซ้ายหลุดไปครับ เดินเดินลุยครับเจอขวาติดเบรกเอาไว้ครับ มาซ้ายหมัดขวาครับวงในป้ายหน้าได้ แทงเข่าซ้ายครับแต่ว่าเนี่ยพยายามชกในเกมป้องกันเอาไว้เลยครับ น้ำพุ
น้ำพุก็พยายามจะออกแข้งสกัดนะครับแต่ว่าทีต่อทีโดนต่อโดนนี่แหละครับทำท่าจะยุบจะย่นแล้วนะครับตอนนี้เบียดเข้าไปโรโบคอปเริ่มได้ใจทั้งหมัดทั้งศอกทั้งเข่าโอ้โหมามาเป็นชุดครับน้ำพุก็โอ้มาได้เหลี่ยมนี่นะครับลูกบิดเหลี่ยมล้มลงไปเท่านั้นแหละครับ
สถานการณ์นี่อยู่ที่น้ำเงินนะครับ <laughs> แต่น้ำเงินเป็นตัวเดินครับ อ่ะ
แล้วก็เดินแล้วก็ล็อกทำได้ดีด้วยครับน้ำพุต้องขยันกว่านี้นะครับไปถอยตั้งรับเยอะไม่ได้นี่แหละครับโดนอีกแล้วนะครับแข้งขวาก็พยายามจะโต้เอาวงในวงในโอ้โหตีไม่ได้นี่กรรมการต้องแยกก่อนครับ
ครับผม เดี๋ยวกลัวว่าจะไปเข้าอีรอบว่าแหมถอยรอแพ้หรือเปล่าครับน้ำพุครับ โรโบคอปขยับเข้าไปแข้งขวาสาดครับขวาอีกทีหนึ่ง พยายามต่อยหมัดขวาหมัดซ้ายรัวเข้าไปโอ้เจอศอกดอกนี้ก็มีพังงะเหมือนกันนะครับ ศอกของน้ำพุ
เอาละครับแข้งขวาก็มีโต้คืนเป็น ระยะเหมือนกันแต่ว่าพอปล้ำในนี่โอ้โหดูว่าโรโบคอปแข็งแรงกว่านะครับ ได้เปรียบรูปร่างด้วยดูนะพุจะออกได้ต่อเนื่องหรือเปล่านี่นะครับโอ้ยเตะซ้ายแทงซ้าย โรโบคอปเบียดเข้าไปปล้ำในเอาไว้ครับเอาละครับสถานการณ์ในเวทีตอนนี้ก็ยังถือว่ายังสนุกนะครับเวลายังเหลือนะครับในยกที่สี่นี่นี่นะครับลูกเก๋าแทง เบียดเข้าไป ต้องชนอย่างเดียว
อ่ะลูกขยันของโรโบคอปเนี่ยดูสถานการณ์นี่ได้เปรียบแล้วนะครับ จะทำให้ขาดหรือเปล่าครับเดินเข้าหาเดินลุยต่อครับเดินลุยต่อหมัดขวาบัคัดครับขวาอีกทีทิ้งเข้าไปครับแทงเข่าซ้ายครับโรโบคอปเนี่ยขวางแล้วสับเลยครับ น้ำพุว่ายังไงครับเจอทั้งศอกขวาศอกซ้ายพยายามเอาศอกคืนเหมือนกันครับพี่อาลีครับ
น้ำพุก็มีโต้เหมือนกันนะครับ อ่าทั้งศอกทั้งเข่าทั้งแข้งแต่ว่าทีต่อทีโดนต่อโดนเนี่ยมันเห็นนะครับดูจังหวะการปล้ำชุดนี้เอาเริ่มจะคล้องได้โอ้น้ำพุก็ล็อกเอาไว้เหมือนกันนะครับไม่ให้โรโบคอปนั้นตีได้ถนัดครับ เกมการชกก็ถือว่ายังสนุกแผลแตกก็มาแล้วนะครับโอ้หางคิ้วขวาครับเบียดไปตีโอ้ยพอเริ่มจะเด้งตีนี่ก็โดนบิดเหลี่ยมล้มลงไปอีกเอาเป็นยังไงนะครับอย่ายุบอย่าย่นเหมือนกันนะครับโรโบคอปเองก็โดนหักเข้าไปเอาน้ำพุจะแรงขึ้นมาหรือเปล่านะครับในช่วงปลายยกโอ้โหชกกันถือว่าสนุกสมศักดิ์
อ้าว ได้ลูกแข็งแรงได้ลูกเดินกระทำครับ สถานการณ์ยกห้าขึ้นมานี่ดูว่าแหมความได้เปรียบอยู่ที่น้ำเงินนะครับเตะซ้ายไปก่อนเลยครับน้องมวยรุ่นน้อง
อาวุธไม่แพ้นะครับแต่ว่าโดนต่อโดนแหละครับ เห็นชัดนะครับ ดูก็ยังพยายามอยู่นะครับน้ำพุเบียดเข้าไปออกแข้งขวา ซ้ายโต้คืนซ้ายโอ้โหดูนะครับ
มั่นใจไปแล้ว
อาการมวยนะครับโดนต่อโดนแหละครับ
โรโบคอปนี่ยิ่งชกยิ่งมั่นใจแล้วครับ นี่แหละครับต้นยกสามกับตรงนี้นี่ต้องบอกว่าคนละคนเลยครับ ก็ต้องชื่นชมแล้วครับจากความพยายามของเขาครับสถานการณ์นี้ต้องบอกว่าเสียเปรียบเยอะมากครับในยกที่สามปล่อยตัวมาครับ เดินเข้าทำนี่กิ้งโคโลตลอดครับแต่ว่ายังไม่ยอมไม่หยุดครับใช้ความพยายามไล่ไปเรื่อยบี้ไปเรื่อยจนสุดท้ายครับกลับมาคุมเกมได้ดูครับยกนี้ยกสุดท้ายทำให้น้ำพุนี่ต้องกดดันแล้วครับ สถานการณ์มันบีบบังคับให้ต้องขยับเดินเข้าไปแล้วแหมมวย
เรียกว่าโดนเข้าไปแต่ละดอกตอนนี้ยกนี้นะครับมั่นใจแล้วนะครับโรโบคอปสายนี่หวดเนื้อเนื้อเน้นๆนะครับ เอายังมีเวลาเหลืออีกสองนาที ให้น้ำพุนี่ เดินนะครับ
อย่างพี่อาลีว่าว่าอาวุธไม่แพ้นะผู้แต่ว่าดูอาการทีต่อทีเนาะ
อาการมวยโดนต่อโดนเนี่ยเห็นชัดนะครับนั่งอยู่ในเวทีนี่เห็นชัดเจนเลยนะครับ
อ่า
เล็กกับใหญ่แล้วครับทีต่อทีครับ เวลาอาวุธขแหนบร่างกายเข้าไปครับปะทะจังหวะปะทะในสีหน้าอาการมันออกครับ
อืม ครับ
แต่ว่าต้องชื่นชมน้ำพุครับเล็กกว่าวันนี้แต่ว่าถือว่าต้านได้ดีครับแล้วก็ต่อกรจนเอาทางด้านของโรโบคอปนี่ถึงก็ปวดหัวเลยครับ กว่าจะมาคุมเกมได้นะครับกว่าจะพลิกสถานการณ์มาได้ก็โอ้โห แฟนมวยก็ลุ้นกันมันเลยครับ
พยายามมาสายลูกเก๋านะครับน้ำพุครับ แต่ว่าเจอลูกใหญ่ลูกแข็งแรงครับ ที่บทที่เบียดนะครับ อ่ะนาทีหนึ่งกับอีกหน่อยๆครับยกที่ห้าครับ คู่ที่สองนะครับ ในช่วงที่สองค่ำคืนนี้ครับ ยังเหลืออีกสองคู่นะครับคู่ต่อไปเป็นปืนใหญ่พอหลักบุญเจอกับชัยนรินทร์เกียรติบุญเกินครับ และก็คู่เอกของรายการค่ำคืนนี้เป็นเพชรฉายแสง มวยเอ่อเพชรเจริญวิทย์นะครับ เจอกับเพชรน้ำหนึ่งต่อสุรัตน์นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์นะ
อ๋อน่าสนใจอย่างยิ่งแหละครับอีกสองคู่ที่เหลือครับ มาถึงตรงนี้ครับ ในใจแฟนมวยที่เชียร์ฝั่งน้ำพุก็คงจะลุ้นให้กรรมการชูเสมอเหมือนเมื่อวานที่เวทีราชดำเนินแล้วครับมาเต้นกันในช่วงปลาย
เมื่อวานเสมอสองคู่เลยนะแต่ว่าเสียโบ๊ทนี่ก็แบบไม่ค่อยอยากให้มวยแบบว่ายกหนึ่งไม่ออกอาวุธยกห้ามาเต้น ก็อยากจะแกแกให้สัมภาษณ์ว่าอยากจะพูดถึงผู้ใหญ่เหมือนกันนะว่าสามยกประกาศคะแนนดีไหมเหมือนมวยสากลน่ะ
อ่าก็น่าลุ้นนะ
ก็น่าสนใจนะครับ
ก็รอติดตามต่อไปแล้วครับว่าจะเป็นอย่างไรครับอ่ะบนเวทีจบแล้วครับ
รอการชูมืออย่างเป็นทางการนะครับคู่นี้ก็ตามภาพตามสายตาตามอาการมวยอย่างที่ว่าไปครับ พิวอุดรครับ ลูกพี่ของมุมน้ำเงินครับ แหม่ว่าสักครู่ขออภัยนะครับแหม่เป็นบิวเจซีซะได้ครับสีเสื้อของพี่อุดรนะครับซื้อสิทธิ์มาเรียบร้อยแล้วครับ ก็ประเดิมสวยครับหลังจากหายไปนานครับชัย